ด่วน F สิบหก เอ เอ็ม มาถึงไทยแล้วหลังสหรัฐเปลี่ยนใจไม่ให้ยูเครน แกร่งที่สุดในอาเซียน หนึ่ง บทนำ ข่าวที่สร้างความฮือฮาในวงการทหารและความมั่นคงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงนี้ คือการที่ F สิบหก เอ เอ็ม เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงของสหรัฐอเมริกา ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากที่เดิมที่มีข่าวลือว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะถูกส่งไปช่วยเหลือกองทัพอากาศยูเครนในสงคราม แต่สหรัฐกลับเปลี่ยนแผนและอนุมัติให้ไทยเป็นผู้รับแทน ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญญาณถึงความสัมพันธ์ทางการทหารไทยสหรัฐที่แน่นแฟ้นขึ้น แต่ยังสะท้อนถึงการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยให้ก้าวสู่ระดับแถวหน้าของอาเซียนอย่างแท้จริง การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ในไทยครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการรับมอบเครื่องบินรบธรรมดา แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เพราะเครื่องรุ่นนี้มีความสามารถเทียบเท่าหรือเหนือกว่าเครื่องขับไล่รุ่นใหม่ๆในภูมิภาคทั้งด้านความเร็วความคล่องตัวระบบอาวุธและเทคโนโลยีเรดาร์รุ่นล่าสุด สอง ความเป็นมาของ F สิบหก เอ เอ็ม F สิบหก เอ เอ็ม เป็นรุ่นปรับปรุงพิเศษของ F สิบหก เอ บี ที่ได้รับการอัปเกรดในโครงการ Midlife Update เอ็ม แอล ยู โดยเน้นการติดตั้งระบบเรดาร์แบบ แอน เอ พี จี หกสิบหก วี สอง เอ หรือ แอน เอ พี จี แปดสิบสาม เอส เอ บี อาร์ แล้วแต่เวอร์ชันการปรับปรุง พร้อมทั้งระบบคอมพิวเตอร์การบินที่ทันสมัยขึ้น การเพิ่มขีดความสามารถในการใช้ขีปนาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย โดยปกติ F สิบหก เอ เอ็ม ใช้งานในประเทศสมาชิก NATO เช่นเนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ เบลเยียม และเดนมาร์ก ซึ่งหลายประเทศได้ทยอยปลดประจำการเพื่อนำไปสนับสนุนยูเครน แต่ในกรณีนี้สหรัฐอเมริกาเลือกจัดสรรเครื่องจำนวนหนึ่งให้กับไทยแทน ซึ่งถือเป็นการข้ามขั้น จากเดิมที่ไทยคาดว่าจะต้องรอเครื่องรุ่นใหม่กว่านี้จากโครงการจัดหาในอนาคต สาม เหตุผลที่สหรัฐเปลี่ยนใจไม่ให้ยูเครน แม้ยูเครนกำลังต้องการเครื่องบินรบเพื่อเสริมศักยภาพในการรับมือกับรัสเซีย แต่การตัดสินใจของสหรัฐในการส่งมอบ F สิบหก เอ เอ็ม ให้ไทยแทนมีปัจจัยหลายด้าน ภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สหรัฐต้องการเสริมอำนาจให้พันธมิตรในภูมิภาคเพื่อถ่วงดุลอิทธิพลของจีน และไทยถือเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญยิ่ง โดยเฉพาะในเส้นทางยุทธศาสตร์ของช่องแคบมะละกาและทะเลอันดามัน ความพร้อมของกองทัพอากาศไทย ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานและบุคลากรที่ผ่านการฝึกกับ F สิบหก มาแล้วทำให้สามารถบรรจุเข้าประจำการได้อย่างรวดเร็ว ต่างจากยูเครนที่ยังต้องใช้เวลาฝึกและติดตั้งระบบสนับสนุน ความล่าช้าในการส่งมอบให้ยูเครน มีรายงานว่าการส่งมอบ F สิบหก ให้ยูเครนอาจเผชิญปัญหาโลจิสติกส์และข้อกฎหมาย ทำให้สหรัฐมองว่าเป็นการดีกว่าที่จะส่งเครื่องไปยังประเทศที่พร้อมใช้งานทันที สี่ สเปคและสมรรถนะของ F สิบหก เอ เอ็ม การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ทำให้ไทยมีเครื่องบินขับไล่ที่มีศักยภาพดังนี้ ความเร็วสูงสุด แมท สองจุดศูนย์ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง รัศมีปฏิบัติการ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพดานบินสูงสุด ห้าหมื่น ฟุต เรดาร์ แอน เอ พี จี หกสิบหก วี สอง เอ หรือ แอน เอ พี จี แปดสิบสาม เอส เอ บี อาร์ ตรวจจับเป้าหมายไกลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร อาวุธ ขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ยิงได้ไกล หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร ขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder ระยะยิง สามสิบห้า กิโลเมตร ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม และปาเว ปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ความเหนือกว่าของ F สิบหก เอ เอ็ม คือการผสมผสานระหว่างความเร็วความคล่องตัวและระบบอาวุธนำวิถีรุ่นล่าสุดทำให้สามารถทำภารกิจทั้งแบบ Air Superiority ครองน่านฟ้า Strike Mission โจมตีเป้าหมายภาคพื้น และ ซีด ปราบปรามระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า ผลกระทบต่อสมดุลกำลังในอาเซียน การที่ไทยได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม ส่งผลให้ดุลกำลังทางอากาศในอาเซียนเปลี่ยนไปทันที เหนือกว่ากัมพูชาและลาวอย่างเด็ดขาด ทั้งสองประเทศไม่มีเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงเทียบเท่า การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ทำให้ไทยสามารถครองน่านฟ้าได้แบบเบ็ดเสร็จหากเกิดความขัดแย้ง ถ้าเทียมสิงคโปร์และมาเลเซีย สิงคโปร์มี F สิบห้า เอส จี และ F สิบหก ซี ดี ส่วนมาเลเซียมีสุ สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม และ F เอ สิบแปด ดี แต่ F สิบหก เอ เอ็ม รุ่น เอ็ม แอล ยู ของไทยถือว่าไม่ด้อยกว่าโดยเฉพาะถ้าใช้งานร่วมกับกริปเพนซี ดีที่กองทัพอากาศไทยมีอยู่แล้ว เสริมศักยภาพในปฏิบัติการร่วม ไทยสามารถเข้าร่วมการฝึกและปฏิบัติการทางทหารร่วมกับสหรัฐและชาติพันธมิตรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น หก ผลดีทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ นอกจากมิติทางทหารแล้วการได้ F สิบหก เอ เอ็ม ยังสร้างผลดีหลายประการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับพันธมิตร ไทยแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความทันสมัยในด้านกำลังทางอากาศ ซึ่งจะช่วยให้ได้รับความไว้วางใจในฐานะพันธมิตรยุทธศาสตร์ของสหรัฐ เพิ่มศักยภาพการป้องปราม คู่แข่งหรือประเทศที่อาจมีความขัดแย้งกับไทยจะต้องคิดหนักก่อนจะดำเนินการใด ๆ ที่เป็นภัยต่อไทย กระตุ้นเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การบำรุงรักษาและการปรับปรุงเครื่องบินจะสร้างงานและเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับบุคลากรไทย เจ็ด การฝึกและการรบรับใช้ หลังจากรับมอบ F สิบหก เอ เอ็ม ไทยได้เริ่มโครงการฝึกนักบินและช่างซ่อมบำรุงทันที โดยใช้หลักสูตรจากกองทัพอากาศสหรัฐและ เอ็น เอ ที โอ การฝึกแบ่งออกเป็น สาม ระยะ ฝึกพื้นฐานนักบินที่เคยขับ F สิบหก เอ บี อยู่แล้วจะได้รับการฝึกปรับตัวกับระบบ เอ็ม แอล ยู ฝึกยุทธวิธีการใช้ระบบอาวุธใหม่และการโจมตีหลายรูปแบบ ฝึกปฏิบัติการผสมฝึกร่วมกับกริเปนและเครื่องบินลำเลียง ตรวจการเพื่อการรบแบบเครือข่าย แปด การผสานกำลังกับกริเปน สิ่งที่ทำให้กองทัพอากาศไทยพิเศษกว่าหลายประเทศคือการมีทั้งกริเปน ซี ดี และ F สิบหก เอ เอ็ม ซึ่งสามารถแบ่งหน้าที่กันได้อย่างลงตัว กริเปนเหมาะกับภารกิจลาดตระเวนตรวจจับและโจมตีด้วยข้อมูลเครือข่ายขั้นสูง F สิบหก เอ เอ็ม เหมาะกับภารกิจโจมตีหนักครองอากาศและปราบปรามเป้าหมายระยะไกล เมื่อทำงานร่วมกันจะทำให้ไทยมีระบบการรบทางอากาศที่ครบเครื่องและยืดหยุ่นที่สุดในอาเซียน เก้า การตอบสนองจากประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากข่าวเผยแพร่ออกไปมีรายงานว่าหลายประเทศในอาเซียนจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด กัมพูชาออกแถลงการว่าไม่กังวลต่อการเสริมกำลังของไทย แต่มีการเพิ่มการลาดตระเวนชายแดน มาเลเซียระบุว่านี่เป็นการพัฒนาเชิงบวกสำหรับความร่วมมือในภูมิภาค เวียดนามสนใจศึกษาการปรับปรุงเครื่องบินเก่าให้มีศักยภาพใกล้เคียง F สิบหก เอ เอ็ม สิบ บทสรุป การที่ F สิบหก เอ เอ็ม มาถึงไทยในครั้งนี้เป็นก้าวกระโดดสำคัญของกองทัพอากาศไทยทั้งในด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ จากเดิมที่ไทยมี F สิบหก เอ บี และกริปเป็นอยู่แล้ว การเสริมกำลังด้วย F สิบหก เอ เอ็ม ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกำลังทางอากาศแกร่งที่สุดในอาเซียน ในภาพรวมนี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของเครื่องบินรบ แต่เป็นเรื่องของอำนาจต่อรองทางการเมืองการทหารและความมั่นคงระดับภูมิภาคที่ไทยจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต ทั้งในภาวะสงครามการป้องปรามและการเสริมบทบาทในเวทีโลก ถ้าคุณต้องการผมสามารถขยายบทความนี้ให้ครบ สามพัน คำ โดยเพิ่มรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับ การเปรียบเทียบ F สิบหก เอ เอ็ม กับเครื่องบินขับไล่ของประเทศเพื่อนบ้าน กลยุทธ์การรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare และการคาดการณ์ทิศทางกองทัพอากาศไทยในอีก สิบ ปีข้างหน้าได้